สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ศิระ เลาหทัยนะครับ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการผ่าตัดส่องกล้องในช่องทรวงอกนะฮะวันนี้จะให้ความรู้เกี่ยวกับโรคทรวงอกกันนะฮะ โรคทรวงอกเนี่ยนะครับเป็นโรคที่ประกอบด้วยหลายอวัยวะมากๆนะครับ ตั้งแต่ปอดนะครับหลอดลม หัวใจนะครับ แล้วก็หรือว่าต่อมไทมัสต่างๆนะฮะ ตัวโรคเนี่ยที่เรามักจะมักเจอในช่องทรวงอกที่ต้องได้รับการผ่าตัดเนี่ยประกอบด้วยหลักๆ เราจะไปทีละระบบกันนะฮะทั้งหนึ่งปอดนะฮะตั้งแต่โรคมะเร็งปอดนะครับโรคจุดที่ปอดนะครับหรือโรคเนื้องอกในปอดนะฮะอย่างที่สองนะครับก็คือเป็นโรคเกี่ยวกับโรคในเยื่อหุ้มปอดนะฮะเช่นเป็นลมรั่วในเยื่อหุ้มปอด เป็นหนองในปอดนะครับหรือว่าเป็นน้ำคั่งในในปอดนะฮะอันที่สามคือเนื้องอกในบริเวณ ช่องทรวงอก อย่างเช่นคนไข้ที่เป็นโรคเนื้องอกในต่อมไทมัสทั้งที่มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือไม่ก็ตาม หรือว่าในผู้ป่วยที่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือที่เราเรียกว่า เอ็ม จี นะครับหรือว่ามีเป็นเนื้องอกในบริเวณต่างๆนะครับอันที่สี่คือน้ำในเยื่อหุ้มหัวใจนะครับโรคพวกนี้เป็นโรคที่เราเจอค่อนข้างบ่อย โดยส่วนมากเนี่ยผู้ป่วยมักจะไม่มีอาการจะมาโดยการ check up ในปัจจุบันการผ่าตัดมีทั้งหมดสองวิธีนะครับมีผ่าตัดเปิดนะครับซึ่งเป็นแผลค่อนข้างใหญ่นะครับสามสิบเซนติเมตรนะครับพวกนี้เนี่ยการผ่าตัดเนี่ยจะส่งผลทำให้ผู้ป่วยเนี่ยนะฮะ มีอาการปวดนะครับฟื้นตัวช้าแล้วก็ส่งผลให้นอนโรงพยาบาลนานนะฮะแล้วก็ส่งผลทำให้คนไข้เนี่ยกว่าจะกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้เนี่ยค่อนข้างนานเลยทีเดียวฮะอะไรก็ตามด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเราเนี่ยเราสามารถทำเป็นผ่าตัดส่องกล้องได้นะครับเราใช้ แผลเล็กๆนะครับประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตรแผลจุดเดียวนะครับเดี๋ยวเรียกว่า uniportal นะฮะผ่าตัดส่องกล้องเข้าไปในช่องทรวงอกเราสามารถทำผ่าตัดส่องกล้องในช่องทรวงอกในโรคต่างๆที่เราผมได้เกริ่นมานะครับเราใช้ตัวกล้องหนึ่งตัวเราใช้อุปกรณ์ประมาณอีก สองถึงสาม ชนิดเข้าไปทำการผ่าตัดนะฮะแผลพวกนี้เนี่ยพักฟื้นเนี่ยค่อนข้างเร็วครับและฟื้นตัวเร็วด้วยนะครับแล้วก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันนะครับได้ค่อนข้างเร็วกว่าปกติมากๆนะฮะโดยส่วนมากการผ่าตัดจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับนอนโรงพยาบาลประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับก็สามารถกลับบ้านได้แล้วครับ โดยการเตรียมตัวก่อนผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดเปิดหรือว่าผ่าตัดส่องกล้องเนี่ยจะมีมีลักษณะค่อนข้างไม่แตกต่างกันนะฮะก็คือหนึ่งเราต้องเตรียมการทำกายภาพก่อนในการดูดลูกบอลนะฮะเพื่อป้องกันการปอดฟีบนะครับหรือปอดแฟบหลังผ่าตัดอันที่สองคนที่ยังสูบบุหรี่อยู่อาจจะต้องงดบุหรี่นะครับประมาณสามสิบวันนะครับก่อนได้รับการผ่าตัดครับ อย่างไรก็ตามผู้ป่วยหรือว่ามีคนท่านใดนะครับที่มีความสนใจนะครับที่ต้องการจะเข้ารับการติดต่อในโรคในช่องทรวงอกนะครับสามารถติดต่อผ่านทางแอดมินหรือว่า inbox เข้ามานะฮะหรือว่าสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าแอร์พอร์ตนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับผู้ชมทุกท่านนะครับแต่ว่ายังมีสาระแล้วก็มีข้อมูลต่างๆที่รับชมเพิ่มเติมนะครับผ่านทาง YouTube หรือว่าผ่านทางเพจของโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าแอร์พอร์ตได้นะครับ